ปีที่แล้วทำเก็บไว้ในตู้เย็น ยังกินไม่หมดเลยครับ อะไรหรือ มะม่วงหาวมะนาวโห่แช่อิ่ม ยังอยู่ดีเอี่ยมเลยครับ สวัสดีครับ ผอ.สมเดชชวนเข้าสวนอีกแล้วครับผม ไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่กัน ออกรุ่นใหม่อีกแล้ว เอามาแช่อิ่มเก็บเข้าไว้ วันนี้วันที่เก็บก็คือวันที่ 26 กันยายน 2563 ใส่ถุงมือนะครับ ถ้าไม่ใส่นะ เลือดซิบเลย แล้วเวลาเก็บก็ต้องระวัง ระวังมันจะทิ่มมือเอา หนามมันแหลมคมมากๆ นี่ปลูกทิ้งปลูกขว้าง ปลูกแล้วก็ฟันทิ้ง แล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ โอ้ ได้เยอะเลย 3 กิโล 4 กิโล 5 กิโล 6 กิโลนะครับ มาถึงแล้วไม่รอช้าแล้วนะ เอามาหั่นผ่าซีก แล้วก็แช่น้ำเกลือทิ้งเขาไว้สักคืนหนึ่ง การทำแช่อิ่ม ใครว่าทำง่ายเนาะ โอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่าย เวลาเก็บก็ยากอยู่แล้ว หนามมันเยอะครับ เวลามาหั่นกว่าจะหมด นับไปเลย ลูกละสองซีก แล้วไม่มีกี่ลูกอ่ะ แล้วกี่กิโลล่ะ <laughs> เห็นเขาวางขายกันอยู่นะ แพ็คใส่ขวดแก้ว ใส่แก้วปิดฝา นิดเดียว 25 บาท โอ้โห โลหนึ่งนี่น่าจะได้หลายร้อยนะ แต่โทษที ทำกว่าจะได้ นี่นะครับ แช่น้ำไว้สักคืนหนึ่ง น้ำเกลือนะ ถ้าไม่มีน้ำเกลือนี่ไม่ได้นะ มันเหนียวติดเนินหนะไปหมดนะครับ รุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง วันที่ 27 กันยายน ก็เอาช้อน เอาทางหางช้อนเอามาแคะออก แคะ <laughs> เมล็ดออกนะครับ ดูเถอะ กว่าจะเสร็จนะครับ วันแรกนี่ไม่เสร็จหรอก ต้องรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งถึงจะเสร็จนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็มาทำน้ำแช่อิ่มกัน โดยใช้น้ำตาลนะ ตั้งไฟต้มน้ำให้เดือดสักหน่อยนะครับ ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวนะ เวลาเราแช่อิ่มแล้วนะ จะได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะครับ นี่นะ วันนี้ใช้กระปุกขนมปัง นะที่มีขายตามโลตัสนั่นแหละ ซื้อมาให้เด็กๆก็กิน พอหมดแล้วเราก็เก็บเข้าไว้ ค่อนข้างดีหน่อยนะกระปุกแบบนี้นี่ปิดฝาแล้ว อากาศภายนอกเข้าไม่ได้ น้ำภายในก็ เท ไม่หกนะครับ นี่มีหลายเลย วันนี้6 กิโลน่าจะ6กระปุก ใส่ เมล็ดที่เราแคะ ลูกมอนอะไรยุ่งไปหมด <laughs> หม่อนก็หม่อนเนาะ ลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับที่ทำเข้าไว้แล้วนี่เอาเข้าตู้เย็นไว้ส่วนหนึ่งเมื่อคืนก่อนโน้น นะครับแล้วเมื่อเช้าก็มาทำต่ออีกก็ เอามารวมๆกัน นะแล้วก็บรรจุใส่ ขวดขนมปังนี่แหละนะครับ ก็ได้ประมาณ6กระปุก นี่ได้3แล้ว เอามาอีกเอามาอีก โอ้ยมือหงิกมือง่อย อยู่ไหนอีกขวดเราล้างความตากแดดเข้าไว้ เนี่ยไปหยิบมา นี่นะเก็บทีเดียว ปลูกไว้หลายปีแล้วนะฟันทิ้งไปรุ่นหนึ่งแล้ว แล้วก็เอาเมล็ดมาเอาลูกมันมาทำแช่อิ่มรุ่นหนึ่งแล้ว นะเมื่อวานนี้ก็เอามาต้ม สกัดน้ำนะทำเป็นน้ำดื่มสมุนไพร นะครับ ก็ เอามา กินมาดื่มตอนเช้า นี่นะปีที่แล้วนี่ทำก็ไว้ยังเหลืออีกเท่านี้ ให้เขาไปมั่งอะไรบ้างนี่ตัวเองไม่ค่อยกินเท่าไหร่หรอก ด้วยนะฮะ กินแล้วไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าสรรพคุณทางยานะ เป็นผลไม้ ที่มีสรรพคุณทางยานี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ กินไปแล้วนี่เคี้ยวแป๊บเดียวนี่ตาสว่างเลย ขับรถไกลๆฮะ อดหลับอดนอนนี่เนี่ยใช้ตัวนี้เหอะใช้มะม่วงหาวมะนาวโห่ นะครับก็เก็บไว้ลืมต้นสัก 2-3 วันนี่นะติด รถไปสดๆนั่นแหละ เนี่ยเอาลูกสดๆนี่เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวโอ้ยไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ อะไรนะเขาเรียกว่า น้ำ อะไรล่ะแก้ง่วง เนาะ พวกกระทิงแดงพวกลิโพวิตันดีพวกเอ็มร้อยพวก อะไรเนี่ยนะฮะเราไม่ต้องไปใช้ อันนั้นเดี๋ยวมีอะไรล่ะก็เรียกมีสารเสพติดนะมีน้ำตาลอีกต่างหาก อันนี้ผลไม้ไทย นะครับสรรพคุณทางยานี่สุดยอดเลย นี่นะถุงก็เก็บไว้ <laughs> ถุงนี่ เป็นถุงเย็นนะสำหรับ ใส่ น้ำภาชนะอาหารที่มันแช่ตู้เย็นได้นะครับ ก็จะทนนาน นี่เอาใส่หมอนแล้วก็เทออกเอาล้างๆเก็บไว้ ใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรทำไมนานจัง <laughs> งานคนแก่งานคนสูงอายุ นะครับใครมีผู้สูงอายุนะพยายามหางานแบบนี้ ให้เขาทำ นะครับทำแล้วนี่เอามากินเอามา อะไรล่ะเป็นยา นะแล้วก็ทำได้เพลิดเพลินไปวันๆนะครับ สิ่งเหล่านี้แหละเป็นการดำเนินชีวิตนะครับอยู่ให้มีความสุขอยู่ให้ ร่างกายแข็งแรง นะฮะส่วนใหญ่แล้วเรากินอาหารนะครับบริโภคอาหารที่ เป็นโรคเป็นภัยกันนี่แหละนะครับ เรา ต้มน้ำเข้าไว้นะฮะ ให้ร้อน พอน้ำตาลละลาย นะครับ เยอะหน่อยวันนี้ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย นะฮะกิโลหนึ่งเนี่ยหมดเลยถ้ายิ่งเยอะยิ่งดีน้ำตาลนะครับ ต้องคนๆเนาะเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวจี๊ดเลย